นำตัวเองเข้ามาบวชนี่เป็นการเฮ็ดได้ยากที่สุดเด้อ บ่แม่นของง่ายเด้ <coughs> นะ จึงบอกว่าการบวชคือการนำตัวเองออกมา หรือขัดใจตัวเอง ขัดความเชื่อ ขัดความคิดเห็น ขัดอารมณ์ความรู้สึกเก่าๆ ที่มันมี คือขัดใจเจ้าของเองออกมา จากความเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจ หรือเรื่องที่ชาวบ้านพาสืบทำตามกันมา แล้วก็ขัดอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของที่มันเฮ็ดให้เฮาเดือดร้อนกังวล หรือต้องการอยากได้ดังใจ อยากไปทำลายผู้นั้นผู้นี้ เพื่อให้ได้ดังใจของตัวเอง ให้มันขัดความรู้สึกหมู่นี้ออกมาเด้ นั่นแหละ นี่พูดถึงภิกษุนักบวช คำว่าบวชตะกี้บ่ทันมีดอก มีแต่บ้านเฮานี่ละว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด หรือเรียกว่าเนกขัมมะ หรือบรรพชา การเป็นผู้มีความเห็นว่าโลกนี้เป็นภัย โลกนี้ หรือวัฏสงสารนี้เป็นภัย วัฏสงสารนี้เป็นทุกข์ เลยเอิ้นว่าเนกขัมมะบรรพชา ยังว่านั่นแหละ หลักการพื้นฐานคนก็ยังเถียงกันอยู่พอแฮงอยู่เนาะ ภาษาหลักการพื้นฐานก็ข้ามบ่ได้ บวชต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ หลายอย่างก็ดอก สำเขา เหมือนกับว่าหลายๆ คนนั่น มายืนยันมาตัดสินหรือมารับรอง มารับรองคำพระพุทธเจ้า คำนั้นผิด คำนั้นถูก คำพระสงฆ์องค์นั้นองค์นี้ที่บวชเข้ามาแล้วผิดหรือถูก ส่วนมากอยากเป็นผู้มายืนยันมาตัดสินแล้วก็มารับรองเด้ แต่ว่าบ่เคยมองเข้ามาในหัวใจเจ้าของเอง ถึงความยึดมั่นถือมั่น อันนั้นผิด อันนั้นถูก อันนั้นแหละ อันรับรองว่าผิด นั่นอารมณ์มันสูนขึ้น มันบ่ได้ฮู้ตัวนี้เด้ ถูก อารมณ์มันอยากอธิบาย ถูกแบบนั้น ผิดแบบนี้ มันอยากเอาความเห็นเจ้าของ เห็นบ่ มันอยากเอาความเห็นเจ้าของได้ออกมาแสดง แล้วให้คนเฮ็ดตาม หรือกระทำตาม ทั้งเบิดนี่มันละความเห็นนะ ละแค่ความเห็น ละความคิดนั่นแหละ วางความคิดเห็นในผิดในถูก วางความคิดเห็นในทุกอย่างนั่นแหละ <coughs> แต่ว่าบัดนี้พวกเฮาเป็นผู้เข้ามาทางในนี่แล้วเด้ ครูบาอาจารย์หรือสำนัก เพิ่นอยู่เฉพาะของเพิ่น เพิ่นอยู่เป็นกลางๆ เฮาเป็นผู้บอกเพิ่นว่า คือเฮาตัดสินเอาเองว่า โอ้ เพิ่นดีดีเด้อ เพิ่นจั่งซั้น เพิ่นจั่งซี้ บัดนี้เมื่อเข้ามาแล้ว ก็สิมาทำความคิดเห็นอยู่ในนี้อีกเด้ บาดนี้ก็สิมาวิจัยวิจารณ์ มายืนยันตัดสิน หรือว่ามารับรอง อุ้ย บ่ดีดอกเด้ แต่ว่าบ่ได้เคยคิดว่าตัวเองนั่นมาหยังเนาะ มาเบิ่งความเห็นเจ้าของ มาเบิ่งความคิดเจ้าของเด้ มาเบิ่งความรู้สึกเจ้าของ เบิ่งเข้าไปภายใน ดูเข้าไปภายในพี้เด้ บ่ได้มาเบิ่งภายนอกเด้ ภายนอกแบบใดล่ะ มันสิไปยืนยันตัดสินและรับรอง อีนั่นเป็นจั่งซั้น อีนี่เป็นจั่งซี้ ผู้บักนั่นบักนี่ พระหมู่ภิกษุทั้งหลายน่ะ องค์นั่นเป็นแบบนี้ องค์นี้เป็นแบบนี้นะ เนี่ย เอิ้นว่าไปใส่ความคิดเห็นมองออกข้างนอกทั้งเบิดเลย แต่ว่าบ่มองเบิ่งเข้ามาในความคิด ในความรู้สึกของตน จั่งว่าบอกทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ <coughs> ถ้าขึ้นชื่อว่าครูบาอาจารย์เนี่ยเนาะ เพิ่นบ่ทำลายไผจักคนดอก แล้วเพิ่นก็อยู่ของเพิ่น แล้วเพิ่นก็อยู่กลางๆ เด้ เพิ่นบ่ไปบ่มาทางใดเด้ เนาะ นั่นแหละ ฟังดีๆ เด้อ พวกเที่ยวไปยืนยันตัดสินและรับรอง พระองค์นั่นดี พระองค์นี่ไม่ดี สำนักนั่นผิด สำนักนั่นถูก ฟังเอาดีๆ เด้อ นั่นแหละ บัดนี้เข้าใจว่าไปทำบุญ ไปปฏิบัติธรรมมาหลายสำนักเนาะ แต่ว่าหลายสำนักนั่นน่ะ บัดนี้มันจะเอาสำนักว่าไปยืนยันสำนักนั่นดี สำนักนั่นไม่ดี ลักษณะนั้น แต่ว่าบ่เคยเห็นความเห็นของเจ้าของ ความคิดของเจ้าของที่ต่างหากที่สิละ <coughs> คือเว้าอยู่ดูอยู่ดอก พวกเจ้ามาเอาเองเด้อ เขาบ่ได้เอิ้นไผมา จักว่าล่ะ มาแล้วมาหยัง มาว่าสิมาปฏิบัตินั่นแหละ ปฏิบัติ ปฏิบัติหยัง ปฏิบัติใจเจ้าของเองเด้ มาขัดใจ มาฝืนใจ มาเบิ่งความคิดเห็นเจ้าของเด้ ว่าเฮาสิละความคิดเห็นในความยึดมั่นถือมั่น ในความตัดสินผิด ตัดสินถูก มาจอบ มาเบิ่ง มาซ่อมความคิดเจ้าของเด้ บ่แม่นมาเบิ่งคำเว้าหรือการกระทำคำเว้าของผู้อื่นเด้ นะ จั่งว่าเตือนอยู่เสมอ ระวังดีๆ เด้อ อันพวกว่าสำนักนั้นเป็นใด เฮ้ย บ่ดี บ่ได้เรื่องดอก เนาะ บ่คือของหลวงพ่อ มึงหนีจากกู มึงก็ว่าให้กูคือเก่าหั่นแหละ เพราะว่าผิดหรือถูกมันอยู่นำมึง <laughs> แม่นบ่ล่ะ ผิดหรือถูก อยู่นำตัวของ ไปรับรองความคิดเห็นนั่นนั่นนี่นี่ให้เพิ่น เข้าใจบ่ เจ้าของได้เป็นผู้ออก เลยบ่เข้าใจว่าน่ะ มันย้ายความทุกข์ มันย้ายความคิด มันย้ายความเห็น ไปตามสำนักต่างๆ มันบ่ได้ไปปฏิบัติให้เห็นความจริงของมันเอง ปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติให้ถึงความจริงที่เจ้าของกำลังเร่าร้อนกังวลเป็นทุกข์ ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใด ยึดมั่นในผิด ยึดมั่นในถูก ยึดมั่นในความเห็นเจ้าของเด้ นั่นแหละ ภาษาใหญ่ที่ไปหาตำหนิคนหม่องหั้นหม่องนี้ซื่อๆ เนาะ <coughs> นั่นแหละ พระองค์นั่นดี พระองค์นี้บ่ดี ว่าซั่น ตัวของเฮาบ่ทันเป็นพระเนาะ จั่งซั้นแหละ เนี่ย จั่งว่าให้สำรวมระวัง น้อมเข้ามาหาเจ้าของเด้อ มาแล้วบ่แม่นว่าให้ บางคนก็มาเป็นอาจารย์ของเพิ่นเนาะ ต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้ อาจารย์ ต้องเฮ็ดจั่งซั้นเด้ ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้ วางแผนให้เพิ่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ ก็มี <laughs> ธรรมดาบ่ ความเห็นเพิ่นนี่ถูก ความเห็นเฮานี่ผิด แล้วเพิ่นสิวางความเห็น วางระเบียบแนวทางให้เฮาไว้เด้ เฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดจั่งซี้ สวดมนต์นี่บ่ถูก ให้สวดแบบนี้ สวดแบบใดอีก บ่ อาจารย์นั้นต้องสวดอันเป็นแบบอย่าง บันทึกใส่โทรศัพท์ไว้แล้วให้หมู่เฮ็ดแบบอย่าง ว่าเด้ มันมีเด้จั่งเว้า มีอยู่นี่ล่ะ <laughs> แล้วควบคุมบังคับข่มเหงหมู่ให้หมู่เฮ็ดตามเจ้าของ มันมีเด้อ แล้วทุกคนจะให้มันเกิดนะ ละความคิดเห็นต่างๆ ออกละ บังคับหมู่ หมู่บ่เฮ็ดตามใจ ใส่เจ้าเล่ห์เจ้ากลเล่ห์เหลี่ยมมารยา อ้างคำครูบาอาจารย์ไปข่มเหงหมู่ให้หมู่เฮ็ดตามเด้อ มันมีแล้วเด้ บางองค์ก็ตั้งใจมาบวชได้ดีดอก แต่ว่ามาถืกอันอกัลยาณมิตรแบบนี้ สึกออกไปก็มี สึกห้าสึกหก น่าเสียดาย ผู้เข้าใจ มีแต่ผู้ปฏิบัติดีซ้ำถืกรังแกจั่งซั้น แต่ว่ามันบ่ฮู้ได้ว่ารังแก แต่ผู้จั่งซั้นอย่ามาอีกนะ ไปตั้งสำนักเจ้าของเอาเอง เนาะ บ่ได้ให้มาอีกเด้ ถ้าเป็นแนวนั้น หกองค์ เจ็ดองค์ เกิดในเฮานี่แหละ เราอย่ามา แต่ประสาทขนาดนั้นล่ะนะ บ่เอา พอแล้ว พอแล้ว บ่ต้องติดต่อ บ่ต้องสื่อสาร บ่ต้องใดๆ ทั้งสิ้น อย่ามายุ่ง ไปตั้งสำนักเอาเอง โดยตัวเอง ตั้งขึ้นมาโดยตัวเองเลย เบิ่งดู คือเฮาเฮ็ดบ่ถูก ถ้าว่าตัวเองเฮ็ดถูกก็คือไปตั้งเอาเองเด้อ นั่นแหละ ไปตั้งเอาเอง เฮ็ดเบิ่ง <coughs> แบบนี้ก็มี ผู้หญิงก็มีบัดนี้ มาคอยกันแนะกันแหนเสียดแทงผู้นั้นผู้นี้ เนาะ ผู้นั้นเป็นจั่งซั้น ผู้นี้เป็นจั่งซี้ ยกตัวเองขึ้นมาในความเห็นเจ้าของเด้ ว่าผู้หญิงก็ดี ก็คอยแล่นไปหาผู้นั้น แล่นไปหาผู้นี้ ไปสะแมะ เรียกว่าสะแมะ <laughs> ไปสะแมะแซะผู้นั้นแซะผู้นี้ เว้าอาจารย์เป็นจั่งซั้น อาจารย์เป็นจั่งซี้ เว้าถึงอาจารย์แล้วก็เว้าถึงผู้อื่นพร้อม ผู้นั้นเป็นแบบนั้น ผู้นี้เป็นแบบนี้ ว่าจั่งซั้นก็มี จั่งมาหาหีแมงหยัง หรือว่ามาหาเอาผัววะ <laughs> น่าจะแม่นอยู่เนาะ <coughs> นั่นแหละ มันบ่เบิ่งเจ้าของ มันไปเบิ่งแต่ผู้อื่น เป็นจั่งซั้น บัดนี้คือสิคิดว่าหลวงพ่อนี่บ่ฮู้เนาะ ฮู้เบิดทุกอย่างแหละ กูบ่ทันเว้าซื่อ <laughs> ให้โอกาสแก้โตหั้นนะ ฮู้แต่คนในนี่แหละ คำว่าเบิดทุกอย่าง จั่งซั้นแหละ เพียงแต่บ่ทันได้เว้า ถ้าเว้าคือไปซะ เด้ เนาะ ไปเองกับถืกไล่มันคนละศักดิ์ศรีกันอยู่เด้เนาะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ จั่งซั้นล่ะ ให้มาเบิ่งเจ้าของ บ่ได้แม่นให้มาเบิ่งผู้อื่น บ่แม่นมารับรองว่าผู้นั้นผิด ผู้นั้นถูก ผู้นั้นดี ผู้นี้บ่ดี บ่แม่นเด้ มาขัดใจ มาขัดความรู้สึก มาขัดเกลาสิ่งที่ตัวเองเคยหลงงมงายมาเด้ แต่ว่าบ่ฮู้ดอกว่าหลง หลงคือหยัง บ่ฮู้ มีแต่ว่ากูถูก กูเฮ็ดหยังถูกทั้งเบิด ผู้อื่นผิดเบิด ถ้าบ่ถูกตามที่กูเห็นว่า เข้าใจบ่นี่ จั่งซั้น จั่งว่าให้เข้าใจคำสุดท้ายนี่แหละนะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความแตกดับเป็นธรรมดา อันบุคคลทั้งหลายบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นี่แหม รวมพระไตรปิฎกแล้วเด้นี่ <laughs> และจั่งว่าเบิ่งความคิดเจ้าของเด้อ อันใดสิกำลังคิดปุ๊บ ตัดเข้ามาลมโลดบาดนี้ มันกำลังคิดเรื่องใด ตัดมาลมโลด ผิดหรือถูกเจ้าของสิไปมีอิหยังกับเขาเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะ ฟังดีๆ เด้อ ผิดหรือถูก มันก็ผิดจริง มันก็ถูกจริงก็ซ่าง แต่ว่าตัวเองนั่นถอนความเห็นในความผิดและความถูก ออกจากผู้อื่นได้หรือยัง นี่ ออกจากผู้อื่น ออกจากเรื่องราวต่างๆ ออกจากทุกความเห็นหมดเด้ เฮาเว้านี่เว้าถึงความนิพพานเลยเด้ เฮาบ่เว้าเด้ อันซ้ำอันเฮ็ดบุญนี่ไปได้อานิสงส์หยัง ได้อานิสงส์นั่น อานิสงส์นี่ แบบนั้นแบบนี้ มันบ่ได้เอาอันตัวนี้มาขายเด้ ขายนิพพาน <laughs> รู้จักบ่ล่ะ เงินซื้อบ่ได้เด้ สิบอกให้ มีแต่ลมหายใจเท่านั้นเด้ สิเป็นเครื่องแลก ลมหายใจเท่านั้นเด้ สิเป็นแนวทางของมันเอง นั่นแหละ มันสิเห็นดอก อันความรู้สึกเจ้าของเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ฟังดีๆ เพิ่นให้ละความเห็น เพิ่นบ่ให้นำสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดกับเฮาเองมาคิดเด้ สิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่ได้กลิ่น กระทบสัมผัสรู้สึกทางกาย ถ้ายังคิดยังนึกยังไปสรุปยังหาข้อคิดเห็นอยู่นั่นน่ะ หาความเห็นลงความเห็นอยู่นั่นน่ะ มันบ่ได้ดับเด้นั่นน่ะ ดับคิด หยุดคิด สิ้นคิดเด้ ต่างหากเด้ นี่เฮาหมายเอาหม่องเดียวนี่เลยเด้ อันอื่นๆ ขี้คร้านเว้านำเนาะ เป็นจั่งซั้นแล้ว ยังมาเว้าหลักการพื้นฐาน หลักการพื้นฐานก็ยังถิ่มบ่ได้ แม่นบ่ มันแม่นธรรมดาเด้ ผู้นั้นเฮ็ด คือเฮ็ดจั่งซั้นอยู่ซั้น ผิดอยู่ ถูกอยู่บ่ จั่งซี้ หรือทำบุญหาผู้นั้นผู้นี้ถึงอยู่บ่ ถึงบ่ถึงเฮาก็มีหน้าที่ทำ ทำไปโลด ทำเพื่อความสละความเห็นแก่ตัวออก มันบ่เห็นแก่ตัวแท้ว่า วัตถุสิ่งของ อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ตลอดทั้งเงินและทองเป็นของเจ้าของ มันบ่แม่นแค่นั้นเด้ สละนี่บ่แม่นสละแค่อันของภายนอก แต่ร่างกายเฮาก็ยังว่ากระจอกเด้ ของภายนอก ภาษาจั่งซี้ ตายแม่งเบิดคือเก่าแล้ว กูงึดแน่ ภายในคือความเห็น คือความคิด พี้เด้ มันสละฮอดความคิดพี้เด้ มันบ่นำสิ่งที่เห็นมาคิด นำสิ่งที่ได้ยินมาคิดเด้ มาแล้ว ขนาดนั้นเด้ ฮู้จักว่างบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ฮู้จักว่างบ่ เฮ็ดคืออากาศนี่ไป จั่งซั้นตั๊ว นั่นแหละ จั่งว่าทุกคนที่มานั่นน่ะ ให้มาเบิ่งความคิดเจ้าของ ที่เวลาความคิดที่เกิด อันเกิดจากสัญญานั่นแหละ คือตามันเห็นนั่น เบิ่งดูมันสินึกปรุงแต่งบ่ หูมันได้ยิน เบิ่งดูมันสิปรุงแต่งบ่ ปรุงแต่งไปผิดหรือถูกก็ซ่าง เจ้าก็ไปเกิดนำเจ้าคิดว่าผิดและถูกนั่นเอง เข้าใจบ่ล่ะ ไปสรุปความเห็นว่าผิดหรือถูก ก็ไปเกิดนำผิดหรือถูก ถูกหรือผิด เจ้าหวังบุญเจ้าก็ไปเกิดนำบุญนั่นแหละ รู้จักบ่ล่ะ <laughs> มันเป็นแนวทาง มันเป็นสื่อมันซื่อๆ ดอกอันนั้นน่ะ ต้องวางให้เบิดพุ้นเด้ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ ซั่นสิมาเว้ากันขอหล่อแค่แหล่ความนั้น ผู้นั้นอยู่โดนได้อันนั้น ได้อันนี้ มันบ่มีผู้ใดได้อิหยังอยู่นี่เด้ เนาะ อันว่าพ่อเล็กแม่น้อย <laughs> จั่งซั้นแหล้ว นี่เฒ่าแก่เด่น ถ้าเอิ้นว่าเศรษฐีทางอำเภออิหยังม่วง 30 ก็ว่าได้เด้ เทิงแก่เทิงเฒ่า รู้จักบ่ เฮาสิเฒ่า เฮาสิแก่ลากเข้าป่าช้าอยู่เด้นี่ <laughs> จั่งซั้นแหล้ว สิลากไปไส ลากไปป่าช้านั่นแหละ อย่าไปป่าเร็วเด้ <laughs> ไปช้าๆ ให้มันว่างเบิดซะก่อน <laughs> จั่งซั้นแหละ นั่นหลายอย่าง ส่วนมากบ่ค่อยเบิ่งเจ้าของ เบิ่งแต่ผู้อื่น จั่งซั้น มันไกลเหลือเกินเด้ ก็ว่าเบิ่งผู้อื่นนั่นน่ะ ไกลกัน ฟังดีๆ เด้อ ให้มาสังเกตความคิดเจ้าของ คิดผิดหรือคิดถูกก็ช่างเด้ ต้องรีบกลับเข้ามาลมหายใจ ถ้าสิเว้าเลยทั้งหมด มันไม่มีผิด มันไม่มีถูก มันบ่มีบุญ มันบ่มีบาปพุ้นเด้ เฮาเอาพุ้นเด้ เอาคือบ่เอา <laughs> เอานี่คือว่าง เอานี่คือบ่เอา มีหยังก็ซ่างทะลุเข้าความบ่มีความคิดโลด บ่ แค่นั้นแหละโลด สิคร้านอธิบายก็มี ยังมาแค่นั้น อันนั้น อันนี้อยู่นะ เฮา บัดนี้ก็เลยว่า เหลือโตนซื่อๆ ดอก ถ้าผู้ตั้งใจฟัง ถ้าผู้ตั้งใจเฮ็ดนำ เฮาก็ใส่ใจให้อยู่ ใส่ใจแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้อยู่ ถ้าพอส่ำหนึ่งอันแบบมาถามหาหลักการพื้นฐาน บ่ทันได้วางแค่หลักการซั่น สิคร้านอธิบาย โอ้ย อีห่ามึงโลดล่ะ จักมันเป็นแนวใดเนาะ <laughs> จั่งซั่นล่ะ ห่าก้อม <laughs> เป็นจั่งซั่นตั๊ว ถิ่มให้เบิดในความผิดในความถูก แม้แต่บุญปรารถนาความจะเป็นนั่นเป็นนี่ก็ถิ่มเด้อ เป็นหยังมันก็ทุกข์คือเก่านั่นแหละ คิดเบิ่งแหน่ อันว่าจะเกิดไปเป็นเทวดา เทวดาทุกข์กว่าเฮาอีก เทวดานั่นน่ะ แต่คนบ่เข้าใจซื่อๆ ทุกข์จริงๆ อยู่ไส แต่บ่อยู่ในความรู้สึก แม่นบ่ล่ะ อยู่ในความรู้สึกนี่เด้ เฮ็ดจั่งใดสิแก้ได้นั่นก็ต้องแล่นหาพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้เพิ่นมีธรรม เขาก็แล่นหาจั่งซี้ได้สิแก้เจ้าของนะ เขาเฮ็ดผิดบ่ได้เด้ เข้าใจบ่ สุว่ามันสูนขึ้นบึบ มันลงเลยเด้นั่นน่ะ วูบลงไปเลยเด้ คนยังมีโอกาส เพราะมันคาเนื้อหนังอันนี้ คาร่างกายอันนี้อยู่ เฮ็ดผิดแล้วจั่งซี้ แก้ไขตัวเองได้เด้ จักบ่ล่ะ บ่แม่นแก้โต <laughs> นั่นแหละ พวกเขาบ่ได้เด้ โมโหขึ้นใส่กันนี่ ลงนรกเลยเด้ ว่าซั่น นรกดิบๆ คือพวกเฮาเคยสูนบ่ เคยโมโหคนบ่ เคยซังแฮงๆ บ่ หน้าแดงขึ้นวือๆ บ่ หัวใจเต้นตุ้มๆ บ่ เนาะ นั่นแหละ เขาเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้ เขาเป็นแบบนั้นบ่ได้เด้ วูบลงเลยเด้นั่น นรกโลดเด้นั่นน่ะ พวกเฮาสูนอยู่เป็นบัก 2 ปี 3 ปีก็บ่แล้วนั่น ยังพอได้ยินฟังธรรม ได้ยินฟังที่เพิ่นอธิบายความคิด อารมณ์ต่างๆ เป็นแบบ มันยังสามารถถอนตัวเองออกมา แล้วก็หาเครื่องอยู่ให้ตัวเองได้เด้ เครื่องอยู่เฮานั่นเน้นลมอย่างเดียว ลมอุณาโลม ลมอุณาโลม ลมกับปีติ อยู่แค่นี้แหละ เฮ็ดไปเท่าตายมันมาเกิดดอก มันคิดยากหลายเนาะ พอ